ผมอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับที่บริเวณแถวๆคลองสานนะครับใกล้ๆกับตลาดคลองสานแต่ว่าไม่ถึงนะยังไม่ถึงแถวๆแต่ก็ติดๆกันนั่นแหละเดินได้นะครับเดินไปถึงได้ก็วันนี้เนี่ยก็บอกก่อนว่าเครื่องบินมาทำการพิธีนะครับอย่างที่เขาบอกกันว่าใครที่อยากจะขายขายบ้านขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์ขายคอนโดขายอะไรก็ตามที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับและอยากขายได้เร็วนะครับให้มาฝากกับองค์ท่านเจ้าพ่อกวนอูนะครับเพื่อจะได้ทำให้ประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับสำหรับคนที่นะครับนะ ที่มาขอเนี่ยได้แค่ขอพรนะห้ามบนบานศาลกล่าวเด็ดขาดนะครับนะเพราะเนื่องจากว่าองค์เจ้าพ่อกวนอูเนี่ยท่านเป็นคนที่ซื่อตรงนะครับนะท่านจะไม่ชอบการติดสินบนไม่ชอบการที่จะ เหมือนกับ คอยให้นู่นให้นี่ไม่ต้องนะครับขอแค่บนบานอ่าขอแค่ขอพรขอคำกล่าวอย่างที่บอกนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำและที่สำคัญนะครับสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะครับเครื่องบินไม่อยากแนะนำให้มานะครับในช่วงที่มีประจำเดือนให้หมดประจำเดือนก่อนหรือไม่มีประจำเดือนหรือเป็นคนบริสุทธิ์ก่อนนะครับถึงเข้ามาได้นะครับจริงๆเขาให้เข้าได้แต่เนื่องจากว่าทางด้านหน้าเนี่ยครับที่จะต้องจับองค์เจ้าพ่อเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถให้จับได้สำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพักไว้ก่อนดีกว่าท่านจะได้มาอย่างไม่เสียเวลาไม่เสียเที่ยวนะครับและใครที่มีประจำเดือนพักไปก่อนคนที่ไม่มีประจำเดือนมาได้เลยนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่หนึ่งสำหรับการ สักการะศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับก็ตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่งเป็นการไหว้สักการะเทวดาฟ้าดินใช้ธูปห้าดอกครับ แล้วก็หันทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นจุดที่สอง นะตรงนี้เป็นการสักการะด้านหน้าศาลนะครับ ด้านหน้าศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ ใช้ธูปสามดอกเป็นกระถางธูปกระถางใหญ่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น หันหลังกลับนะครับเพื่อจะไปสักการะจุดที่สามซึ่งเป็นเจ้าแม่กวนอิมริมน้ำอ่านะครับนะเจ้าแม่กวนอิมริมน้ำ นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่สามใช้ธูปสามดอกนะครับอ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน นะครับใช้ธูปสามดอกนะครับทั้งหมดธูปสามารถเอาได้ในศาลเจ้าเลยนะครับใช้ธูป เขาจะมีเป็นมัดๆเอาไว้ให้นะครับแล้วก็มีใช้เทียนสองเล่มอ่าตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมริมน้ำนะครับตรงนี้อ่าโพธิสัตว์กวนอิม นะครับนะ ก็มาเป็นจุดที่สามเพื่อขอพรนะครับ ใช้ธูปสามดอกอืมนะครับอยู่บริเวณริมน้ำเลยตรงนี้นะครับนะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับนี่ตรงนี้มีเจ้าพ่อศาลเจ้าพ่อตาก นะครับนะเจ้าพ่อตากสินมหาราชนะครับนะก็ ตรงนี้เป็นศาลเจ้าเล็กๆเพราะนะครับเนื่องจากว่าพระเจ้าตากเนี่ยเคยเสด็จมาสักการะองค์เจ้าพ่อกวนอูนะครับที่บริเวณหน้าที่แห่งนี้นะครับก็เลยมีศาลของพระเจ้าตากตั้งอยู่ด้วยนั่นเอง อืม เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ อ่าณตรงนี้นะครับเป็นการที่เราจะได้เข้าถึงตัวองค์เจ้าพ่อกวนอูมากที่สุดก็คือนั่งคุกเข่าลงไปที่บริเวณตรงนี้นะครับคุกเข่าแบบนี้หลังจากนั้นเอามือจับที่บริเวณเท้าของท่านนะครับแล้วก็เอาหัวเนี่ยนะครับตรงหน้าผากนะครับแตะไปที่บริเวณนี้นะครับนะบริเวณหน้าท้องนะครับที่เป็นรูปหัวสิงห์นะครับนะก็ถือว่าเป็น ความ เป็นสิริมงคลนะครับเพื่อขอพรแด่องค์เจ้าพ่อกวนอูนะครับนะให้ท่านช่วย บนบานให้กับเราให้ท่านช่วยให้เราประสบความสำเร็จนะครับแต่ข้อห้ามเลยสำคัญนะครับผู้หญิงที่ไม่สะอาดนะครับก็คือผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะครับนะก็ห้ามจับเด็ดขาดนะครับนะที่นี่มีป้ายติดเอาไว้เลยนะครับนะผู้หญิงที่ตัวไม่สะอาดห้ามจับนะครับก็คือมีประจำเดือนนั่นแหละนะครับนะห้ามเด็ดขาดห้ามจับห้ามโดนเลยนะครับสำหรับคนที่จะมาขอพรที่นี่นะครับต้องบอกก่อนว่า ต้องเป็นคนที่ไม่มีประจำเดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นม้าเซ็กเทานะครับเป็นม้าพาหนะของ องค์ท่านกวนอูนะครับองค์เล็กนี้จะเป็นองค์เริ่มแรกต้นตำรับนะตรงด้านหน้านะครับ เป็นองค์เริ่มเลยตั้งแต่อายุสองร้อยกว่าปีนะครับที่ พระเจ้าตากท่านเป็นคนสักการะนะครับมีคนเป็นเคยมาสักการะนะครับส่วนองค์กลางกับองค์ด้านในนะครับนะก็สร้างขึ้นตามรัชสมัยต่างๆนะครับแล้วก็แต่อายุก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับก็ในส่วนของประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับก็ขอไม่เล่าถึงแล้วกันนะครับนะจะได้ไม่เสียเวลาเยอะนะ ตรงนี้นะก็รู้กันอยู่แล้วนะสำหรับองค์เจ้าพ่อกวนอูใครที่อยากจะชนะศึกจะชนะมารนะครับหรืออยากจะขายบ้านขายที่ดินต้องที่นี่เท่านั้นศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับที่บริเวณคลองสานนะครับนะตลาดคลองสานเขาเรียกศาลเจ้าพ่อกวนอูตลาดคลองสานนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ติดกับตลาดเลยนะครับนะแต่ก็ไม่ไกลจากตลาดมากนักนะท่านใดอยากจะมาวันนี้เนี่ยเครื่องบินก็ได้เอาโฉนดที่ดินโฉนดบ้านนะครับนะมาฝากท่านเจ้าพ่อกวนอูไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสำเร็จไหมนะครับถ้าสำเร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะได้มาอัดคลิปอีกหนึ่งรอบแน่นอนวันนี้ลากันไปที่องค์เจ้าพ่อกวนอูขอให้ทุกท่านได้เห็นคลิปนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับและคิดสิ่งใดสมปรารถนาใครสำเร็จแล้วก็อย่าลืมมาไหว้ตัวจริงที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูบริเวณคลองสานนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ